โอเคครับผมมารีวิว110i จากคลิปที่แล้วเป็น110สีน้ำเงินนะครับผมเป็นแปลง สภาพเป็นทรงคิงนะครับผม ชุดหน้าดำกับสีไฟเบอร์สีขาวนะครับ อันดับแรกมีอะไรที่เปลี่ยนไปกันคือครับผมขอบล้อ เป็นของบันไซนะครับ ขอบ 1.2 นะครับ หน้าหลังนะครับแล้วก็แปลงชุดหน้าดำนะครับ เป็นของเดิมนะครับยังไม่ได้กลึงครับ ยางเป็น 45/90 นะครับผม ครับผมบังโคลน เป็นสีขาวนะครับผมโหลดก็ ประมาณ นี้นะครับผมโหลดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์ก็ติดธรรมดาทั่วไปนะครับ ครับผมเบรกก็ ดีเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับผมเป็น นะครับผม ขอบล้อบันไซกับยาง 45/90 เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เป็นสวยงามย่นเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับสเตอร์ก็ 14/28 นะครับผม โชคเดิมตัวโหลดนะครับ แล้วก็ไล่เบานะครับผมตัดไฟเบอร์นะครับ นี่ครับผมตัดไฟเบอร์ไล่เบานะครับ แล้วก็ไม่ใส่ตรงบังเลยนะครับผม นะครับผมสภาพก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ผมเบาะเป็นเบาะ กบนะครับเบาะกบปาดเรียบนะครับ ปาดเรียบ สายน้ำมันเป็นสายน้ำมันแต่งนะครับผม ครับผม สภาพ โดยรวมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ลืมอย่างหนึ่งนะครับผมท่อครับ ท่อเป็นท่อเจมเล็กนะครับ แต่ตัวนี้ป้ายหลุดไปแล้วครับ นะครับผม แล้วก็ที่ยึดเป็นเหล็กรูนะครับแต่มาตัดทำครับ แล้วก็ไฟ 20 บาทเล่นได้นะครับผม3ระดับ ผมท่อเจม ประมาณนี้ครับผมท่อเจมทรงยก ทรงปลายยกนะครับผม สเต็ปเครื่องเป็น สเต็ปเครื่องนะครับผม แคมท่อสเตอร์ครับผมเรือน28นะครับแต่ไม่ได้ดูดสดแล้วนะครับผม แคมท่อสเตอร์เรือน28นะครับน็อต มีน็อตพอตเป็นบางจุดนะครับน็อตพอตน็อตไล่เบานะครับ ผม ประมาณนี้นะครับผม สภาพก็ ใช้ได้อยู่นะครับผม ครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับผมท้ายเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ ครับผม ครับผม เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับผม แคมท่อเตอร์ครับ ครับผม ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรบอกด้วยนะครับผมขอบคุณครับ